สถิติหวยลาวพัฒนาเฉพาะวันศุกร์ผลลาวพัฒนาที่ออกเฉพาะวันศุกร์ย้อนหลัง 10 งวด มาดูกันนะครับ ตั้งแต่เลข0ถึง9มีเลขไหนมากี่ครั้งกันบ้าง เลข 0 มาทั้งหมด 7 ครั้ง เลข 1 มาทั้งหมด 4 ครั้ง เลข 2 มาทั้งหมด 2 ครั้ง เลข 3 มาทั้งหมด 2 ครั้ง เลข 4 มาทั้งหมด 3 ครั้ง เลข 5 มาทั้งหมด 7 ครั้ง เลข 6 มาทั้งหมด 3 ครั้ง เลข 7 มาทั้งหมด 2 ครั้ง เลข 8 มาทั้งหมด 1 ครั้ง และเลข 9 มาทั้งหมด 3 ครั้ง งวดวันพุธที่แล้ว เลขจับวินของผมได้แก่ 1 3 4 9 ผลที่ออกคือ 402 54 เลข 4 มานะครับ เรามาตามดูงวดวันศุกร์กันต่อ ผมสรุปมาแล้วเลขที่มาบ่อยที่สุดได้แก่ 0 1 4 และ 5 ถ้าใครชอบเลขจับวิน 4 ตัวเด่นของผมในงวดนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางกันต่อได้นะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนำเสนอตัวเลขเท่านั้น ข้อมูลมาจากสถิติและความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ